เรื่องราวเหนือจินตนาการ มุกตลก
แกชื่ออะไร สิบเอกทวีวัฒน์วันทาครับ
ซี จี ชนะเลิศ พูดคุยเบื้องหลังกับผู้จัด ผู้กำกับ และทีม ซี จี ละครพิภพหิมพานต์
ค่ะ เมื่อคืนนะคะ เราก็เพิ่งที่จะไปท่องป่าหิมพานต์กันนะคะนี่เพิ่งออกมาเลยนะคะเช้านี้
ค่ะ ไปนครคนธรรพ์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะ เชิญทีม ซี จี ผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดมาพูดคุยกันวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่แป๊บนฤทธิ์
สวัสดีค่ะ
ครับ
แล้วก็พี่คุย
พี่คุย
ครับ
สิบเอกทวีวัฒน์วันทา
นี่ตัวจริงเสียงจริงคุณผู้ชม
ตัวจริง อาจจะดำหน่อย
ค่ะ
แล้วก็
นะครับ
พี่เต้ยชาลิตนะคะ
พี่เต้ยชาลิตนะคะ ก็เป็นตัวแทนจาก ซี จี นะคะ ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่า หก อี พี แล้วนะคะ แล้วก็หลายคนก็พูดถึงว่าอันดับแรกเลยก็คือ ซี จี สวยงามมากเลยนะคะ นักแสดงแล้วก็เนื้อหา
น่าสนใจ
ก็น่าสนใจแล้วเข้มข้นด้วยนะคะ ต้องมาทางพี่แป๊บก่อนเลยนะคะ เรื่องนี้นี่เรียกว่าใช้เวลาในการทำงานนี่ค่อนข้างจะนานเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อ จริง ๆ ตั้งแต่เริ่ม project เลยนะครับ
อืม
ก็น่าจะประมาณ ห้า ปีที่แล้ว
ห้าปี
อืม
ห้าปีนี้มันใช้เวลากับเรื่องอะไรเป็นมากเป็นพิเศษคะ
คือตั้งแต่ร่าง concept ของ ของ เอ่อ character ของสัตว์แต่ละตัว
อ๋อสัตว์ที่อยู่ใน
ค่ะ
แล้วก็การที่เอ่อ
หิมพานต์
เราจะพูดกันถึงเรื่องเรื่อง เราจะให้เรื่องเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันขึ้นพล็อตใหม่อะครับ
อืม
ขึ้นพล็อตใหม่เลยอะครับ
เออ
ครับผม
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็น่าชื่นใจนะคะ เพราะกระแสก็ชื่นชมมาก
ใช่ค่ะค่ะ
ๆเลยเพจหลายเพจเอาไปลง แล้วก็หลายคนบอกว่าได้ทำให้ไปศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับหิมพานต์เพิ่มมากขึ้น
อืม อืม
ครับผม
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างกับกระแสคะ
ค่ะ
ก็ต้องขอบพระคุณผู้ชมที่ให้ความสนใจพิภพหิมพานต์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานมาก ๆ เลยนะครับ พวกเราก็ทำกันเต็มที่อะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมีภาพเดี๋ยวบอกเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือว่าเอ่อของการทำ ซี จี เนี่ยนะคะให้กับพี่คุ้ยแล้วก็พี่เต้ยเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าในการทำงานอย่างเช่นเนี่ยค่ะที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะอันนี้เป็นเอ่ออะไรคะ
นกอรหันต์ใช่ไหมคะ
นกอรหันต์ครับ
ดูหลายชั้นมากกว่าจะได้ภาพที่เราได้เห็นหน้าจอนะครับที่ต้องใส่
ใช่ครับเพราะว่าโจทย์แรกคือพี่เต้ยบอกมันเป็นตัวแรกของเรื่อง แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เป็นมา มาก่อน title เลย พี่เต้ยบอกเอายังไงให้มันว้าว
อ่า
เนี่ยครับเป็นไอเดียเขาเลยครับ
ค่ะ
ก็เลยต้องใช้เวลาปั้นเป็นพิเศษเลยครับ เพราะว่าถ้าโผล่มาตอนแรก ซี จี ไม่เนียนก็อาจจะ
อืม
เอ
<chuckles>
อาจจะโดนได้ใช่ไหมคะ
อ
ใช่ครับก็เลย
ซึ่งเราว้าวตั้งแต่แรกเหมือนกันสำหรับนกอรหันต์ตัวนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วแสดงว่าเวลาเราถ่ายทำนะคะพี่คุ้ยเอ่อเราต้องบอกนักแสดงก่อนใช่ไหมคะคืออันไหนมาก่อนคะเวลากำกับว่า
ครับ
ซี จี ต้องเสร็จก่อนไหมภาพร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่หลายคนสงสัย อันนี้คือเราได้ถามแฟนละครไว้ด้วยว่า
ค่ะ
ครับ
สงสัยอะไรให้ถามมาผ่าน
ค่ะ
ครับ
ทางเพจของเรานะคะ
เขาสงสัยอะไรครับพี่
ค่ะ
เอ่อ ก็สงสัยเนี่ยค่ะ กำกับยังไงกับอะไรที่มัน ซี จีเยอะๆแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็ ง่ายมากเลยครับ อันไหนถ่ายไม่ได้ผมก็ให้ ซี จี ช่วยอะครับ อันนี้คือสบายเลยครับก็
แล้วอันนี้
วิหารครับ วิหารอันนี้ยากจริงครับ เพราะว่าตอนแรกคุยกับพี่เต้ยว่า ไอ้ซีนวิหารเราจะไปหาที่ไหนดี จะไปหาถ้ำที่มีพื้นที่กว้างๆอะไรขนาดนี้
อืม
แล้วก็ต้องขึ้นสลิง พี่เต้ยบอกไม่ต้องสตูช่องสามเขียวๆพอ
ค่ะ
ผมก็ยังงงอยู่
อ๋อเราก็สร้างใหม่หมดเลย เหรอคะพี่เต้ย
ใช่ครับ
ฉากวิหารที่เข้าไปขโมยเทวรูปนั่นใช่ไหมคะ
ครับ ๆ
อ๋อ
อืม
แล้วทีนี้ทีมทีมงานใช้ทีมงานกี่คนดีกว่าค่ะพี่เต้ยค่ะ
โอ้โฮ ก็ประมาณ อ่า ถ้ารวมคนทั้งหมดนะครับ ก็น่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบได้
สามสิบคน
ของด้านซี
ครับ
จี อย่างเดียวเลย
ซีจีครับแต่
ๆครับ
ครับ
<coughs> ไอซีนวิหารเนี่ยน่าจะใช้บุคลากรคุ้มอะฮะ ทั้งทีมสลิง ทั้งผู้กำกับแอคชั่น ทีมผู้ช่วย คือ
อันเนี้ยอันนี้เนาะ
ใช่ครับ อันนี้นี่ใช้งานหนักมากฮะ
อ๋อ
อืม
แต่พี่เต้ยด้วยที่กลัวว่าจินตนาการไม่ได้เขาเลยทำเป็นเขาเรียกอะไรนะ animatic คือเป็นการ์ตูนให้ดูก่อนว่า movement คนเป็นอย่างนี้ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
อืมอันนี้เราบอกนักแสดงก่อนหรือว่าคือเฉพาะผู้กำกับแล้วเดี๋ยวผู้กำกับค่อยไป
อา
brief นักแสดงคะ
อ๋อ เราคุยกันก่อนครับ เตรียมงานเรียบร้อยกับทีมงานเรียบ เรียบร้อยกระจาย กระจายงานทั้งหมดทุก ทุก ทุก เขาเรียกว่าทุก union ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปบอกนักแสดงว่าเราจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
แบบนี้ แบบนี้นะ อะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ต้องกลัว level ไหน ต้องวิ่งหนี level ไหน
ใช่ครับ
อา
อืม ค่ะ พี่แป๊บเองต้องเข้าไปดูเอ่อรายละเอียดในกองถ่ายบ้างไหมคะ
ก็ไปได้เท่าที่จะไปได้เกือบทุกก็ไปไปตลอดครับ
อืม
ค่ะค่ะอย่าง
ค่ะ
มักกะลีผลเยอะครับ
นักแสดงล่ะคะ
เลยไปบ่อยครับ
บ่อยๆอ๋อมักกะลีผลเมื่อคืนเนี่ยเหรอคะ
ตอนมักกะลีผลไปไปทุกตอนครับ
ต้องไปคุมเลยใช่
ไปบ่อยเลยเหรอคะ
บ่อยเลยครับ
ไหมพี่ <laughs>
<laughs> เรื่องนี้เราจะเห็นว่ามีมุกตลงตลกอะไรเนี่ยแทรกอยู่ตลอดเวลาเพื่อแบบว่าเป็นความสนุกในการผจญภัยเพราะเวลาดูหนังผจญภัยเราจะตื่นเต้นอะบางทีเกรงเครียดเนาะ
โอ๊ย
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ตีโจทย์ไว้ว่ามันต้องควรจะดูได้ทั้งครอบครัว เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าตอนนี้เทรนด์ใหม่ของงานหนังผจญภัยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อย่างเราดูซูเปอร์ฮีโร่มันจะมีความแบบตลก
ค่ะ
ค่ะ
เกรียนๆอยู่อะฮะ เรารู้สึกว่าไอ้เนี่ยแหละที่มันน่าจะเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งที่ระดมมาใส่มุกกันนะครับ
ครับ
อืมแสดงว่าส่วนใหญ่จะเป็นยังไงคะ
อืม
improvise หรือว่าพี่บอกว่าเออลองพูดอย่างนี้เล่นอย่างนี้สิ
Improvise เนี่ยมีนักแสดง skill ต้องแบบดีมากจริงๆ อย่างพี่ต๊ะอะครับ บอกพี่ต๊ะเล่นไปเลย
ค่ะ
อ๋อเชื่อค่ะอันนี้เชื่อ
บอกพี่ต๊ะเล่นไปเลย เดี๋ยวอันไหนเยอะอันไหนมากเดี๋ยวผมสับสับขาหลอกเองบอกพี่ต๊ะ
ตัดเอง
อ๋ออย่างเงี้ยเวลาเขาวิ่งหนีเสืออย่างเงี้ยคือเขา
อ๋อ
อา
ก็ออก inner ของเขาออกมาเอง
ใช่ครับ เพราะว่าพี่ต๊ะเนี่ยเขาใช้เวลาผมต้องคุยกับเขาประมาณหนึ่งว่าพัดสนจะเป็นแบบนี้ แล้วพี่ต๊ะก็ดีไซน์ว่างั้นมันน่าจะเถิดเทิงนะ
อืม
ตัวละครตัวเนี้ยเราจะดีไซน์ยังไงดี
เออ
เพราะฉะนั้นเวลาพี่ต๊ะเขาจับ character อยู่อะครับโอ้โหเนี่ยแหละครับอันนี้คือตัวเขาเลยครับ
อืม
ผมบอก
อ๋อ
เออ
พี่ต๊ะวิ่งหนีเสือแบบ cut long take นะ
อา
เนี่ยแหละครับเขาเล่นเขาเองเลย
เออ
อ๋อแล้วทีนี้พอถ่ายทำเสร็จแล้วเบื้องหลังตัวของพี่เต้ยเองก็ต้องมาใส่เสือ
ครับ
ใช่
ใส่อะไรเนี่ยไปให้มันแบบ
ใช่ อย่างเนี้ย อย่างฉากเนี้ยเดี๋ยวจะเห็นสี่หูห้าตาซึ่งเห็นเลยว่าคือไม่มีอะไรเลย
เออ
อย่างเงี้ยค่ะพี่เต้ย สิเราไม่เห็นกรีนไม่เห็นอะไรด้วยทำยังไงอะคะ
ปกติมันต้องมีพันผ้าสีเขียวที่แขนอะไรหน่อยไม่ใช่เหรอพี่
อ๋อก็จะมี อ่า เขาเรียกว่าเป็นไม้เชิดอะครับ ตรงปลายก็จะมีแบบเขียว
ค่ะ
ๆ
อืม
ตอนซ้อมก็จะเป็นเชิดแทนสี่หูห้าตาให้พี่หลุยส์เขารู้ว่า
เออ
เอ๊ะ มันจะไต่มาตรงไหน อยู่ตรงไหน อะไรอย่างงี้ครับ
ซ้อมซ้อมให้ ให้ชิน
ให้ชิน
อืม
อ๋
ให้ชินก่อนนะครับ ซ้อม ๆ ๆ แล้วก็
เพราะว่านี่พอเราเห็นเบื้องหลังคือแบบไม่มีอะไรเลยไม่มีแม้แต่อะไรกรีนด้วยซ้ำ
อ อืม
มหัศต้องใช้คำว่ามหัศจรรย์จริงๆเนาะ
มัน advance ไปแบบอีกหลายขั้นมาก ๆ กับฝีมือคนไทยที่มาทำ ซี จี แบบนี้
อย่างนี้ค่ะเหราที่หลายคนประทับใจมากหลายคนบอกว่าเห็นชัดไปถึงขนาดฟันและก็แบบผิวหนังของเขาที่เหมือนเขาเรียกตัวเงินตัวทองใช่ไหมคะ
ยังเหลา คนชอบมากนะ
<chuckles>
อ๋อต้องดีไซน์ยังไงคะพี่เต้ย
ก็อันนี้ต้อง
คือเราตีความจากจากจากเขาเรียกว่าอะไรเป็น
ตัวอะไรใช่ไหมครับ?
เป็นใช
ส่วนอะไร <chuckles> ก็
่
อ่า อันนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับน้อง ๆ ทีมงานเลยครับ เพราะว่าเขาอะตั้งใจทำ ร่วมกันทำมาก
ค่ะ
คือระดมทั้งออฟฟิศทำซีนนี้
อืม
อ่า ดิไซน์ก็ อ่า อยาก น้อง ๆ คุยจากที่ประชุมอะครับ อยากให้มันออกมาสมจริง ก็เลยพยายามหา reference ที่มันจับต้องได้ ก็ไปเจอพวก
ค่ะ
อ่า มังกร Komodo หรือว่าตัวเงิน
อ๋อ
ตัวทอง อะไรเงี้ยครับ
โอ้
มาผสมหลาย หลาย ๆ อย่าง จระเข้ อะไรเงี้ยครับ แล้วก็นั่งดูสารคดีกันทั้งวันเพื่อให้จับการเคลื่อนไหวได้
อืม
อะไรเงี้ย จนจนออกมาเป็นอย่างงี้ได้
อ๋อ
อืม
ค่ะอ้อแล้วอย่างงี้คำถามอีกคำถามหนึ่งค่ะจะมีน้อนหรือว่าน้อง
น้อน อ๋อ น้อนหรือน้อง
น้องสัตว์หิมพานต์ตัวไหนโผล่ออกมาอีกคะที่พอจะบอกได้เมื่อคืนเรามีนกกระเวกไปแล้วใช่ไหมคะมีอะไร
ใช่ครับ
จงจำไว้ว่า
อีกคะ
ความเมตตา
ก็
อาเอาเลย
กรุณาปราณีของพวก
อ่าจะม
พี่เต้ย
ท่าน จะเป็นเกราะคุ้มกันภัยอันตรายทั้งหลาย
ีที่โผล่ไป สี่หูห้าตาอะครับ
ในป่าหิมพานต์
อืม
แล้วก็เดี๋ยวศุกร์
แห่งนี้
เสาร์ อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ย ก็สี่หูห้าตาก็จะมาเรื่อย ๆ เพราะว่าเป็นเหมือนกับ Pokémon ครับ เป็นลูกสมุนพระเอกครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็จะมีมกรสามหัว
แล้วก็มกร มกรสามหัว ตัวบอสอะครับ ที่ที่กิ
มกร
ที่โผล่มาให้ตี๋เห็นอะครับตัวนั้น
ครับ
อ๋อใช่อันนี้คนถามว่าตัวอะไรที่ตาแดงๆโผล่มาตอน
โผล่มาแล้วครับ ใช่
อืม ที่ตี๋เห็นตอนนั้นน่ะนะคะ
นั้น
ใช่ครับ
ตี๋นี่คือสิบเอกวันทา
ทวีวัฒน์ วันทา
ทวีวัฒน์วันทาใช่ไหมคะ
<unintelligible>
ใช่ครับ
อ๋อ นี่เรื่องนี้พี่คุ้ยเล่น เล่นด้วยเหรอคะ?
อ๋อ <chuckles> น่าจะฟอก ฟอกเยอะเลยครับ กว่าจะได้ขาวขนาดนั้น <chuckles> ไม่ใช่
วันนี้ก็เรียกว่าได้ข้อมูลในสิ่งที่หลายคนสงสัยแล้วก็ถามมาแล้วก็เห็นความตั้งใจของทีมงานนะคะต้องขอบคุณมากแล้วก็จริงๆเหลือคำถามอีกหลายคำถามเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปสัมภาษณ์นอกรอบ แล้วก็เอาลงมาโพสต์ หรือว่าลงทีวีอีกครั้งหนึ่งนะคะให้กับแฟนๆโต๊ะข่าวบันเทิง
ค่ะ
แล้วก็แฟนๆละครเนี่ยที่ชื่นชอบเนี่ยนะคะ ได้ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าเรื่องราวของพิภพหิมพานต์ยังไม่จบนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราก็จะมี เอ่อ สองนักแสดงจอมขโมยซีนเนี่ยนะคะ มาร่วมพูดคุยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะขอบคุณทั้งสามท่านกันก่อนนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวพี่
ขอบคุณมากครับ
พี่เป๊ปยังคงอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
พี่แป๊บยังคงอยู่ค่ะ
ค่ะ